สวัสดีครับ วันนี้ผมพามาอยู่ในรถ Mercedes-Benz จะบอกว่าแม่คันนี้รถปี 22 อันนะ <laughs> ไม่ธรรมดานะ เทคโนโลยีใหม่ๆเลยครับ จะบอกให้แบบว่า แม่พวงมาลัย multifunction แบบว่า ครบจริงๆ ครบจริง ด้วยแบบว่าเราไม่ใช่แค่แบบปุ่มกดนะครับ คือเขาสามารถเห็นไหม สามารถที่จะแบบเพิ่มเสียงลดเสียงเห็นไหมเห็นไหมเห็นไหมเห็นหน้าจอไหมนั่นคือแบบ ความใส่ใจของ Mercedes-Benz ผมว่าเขาเป็นอะไรที่เทคโนโลยีค่อนข้างที่จะแบบ ล้ำพอสมควรนะครับ ล้ำพอสมควรกับรถ segment นี้ E-Class นะ แล้วก็อยากจะบอกอีกอย่างหนึ่งอยากโชว์เหลือเกิน 27,429 กิโลเมตรกับรถปี 2022 อันนะ มานะ ใครบอกว่า เบนซ์มันรถแก่ๆหรือเปล่า ผมอยากให้ลืมภาพนั้นไปเลยได้เลยคือว่าด้วยความที่เป็น Mercedes-Benz ในยุคปัจจุบันเนี่ยครับ คือเขา ค่อนข้างที่จะตอบโจทย์นะ ดูหน้าจอซะก่อนนะครับ เป็นแผงเดียวกันทั้งหมดเลย ซึ่งตรงนี้ครับเขาได้ที่เป็นแบบแผ่นแบบ นะ หน้าจอแบบทั้งแผ่นแบบเดียวกันหมดเลย ซึ่ง ผมชอบอย่างหนึ่งตรงความใส่ใจของเขานะครับ คือบอกว่าเนี่ยสมมติว่าผมเปิดที่หน้าจอแล้ว อันนี้คือหน้าแรกนะครับที่ว่าเป็นหน้าเมนูนะครับ option ได้เป็นภาษาไทยแล้ว นะครับ option ได้เป็นภาษาไทย เราสามารถโทรออกรับสายนะครับ ระบบนำทาง Navigator เนี่ย แล้วก็จะเป็นวิทยุ FM AM นะครับ ฝั่งนี้ก็จะเป็นสื่อพวกUSB ที่เราเชื่อมต่อหรือเป็นบลูทูธอย่างเงี้ยครับ Comfort นะครับ โหมดนี้อ่ะเดี๋ยวผมค่อยพามาเล่นนะครับ ข้อมูลทั่วๆไป Data นะครับ แล้วก็จะเป็นในส่วนของแอปพลิเคชันของ Benz นะครับ แล้วก็ Setting การตั้งค่าตรงนี้นะครับ ซึ่งถ้าเป็น Comfort เนี่ยครับ ข้อดีอย่างหนึ่งเลยจริงๆ คือ พอเราคลิกเข้าไปนะครับ เราสามารถปรับตำแหน่งของเบาะได้ อันนะ ไม่ธรรมดานะ นี่ครับ ก็คือพอเราคลิกเข้าไปเนี่ยครับ โหมด Setting ครับ พนักพิงที่เบาะนั่งนะครับ เราสามารถปรับตำแหน่งได้หมดเลย ระยะคือแบบ นี่ครับ ลูกเล่นของเขาคือแบบตรงช่วงเบาะที่ผมนั่งขออนุญาต ช่วงนี้ครับ คือเขาจะแบบขยับเขยื้อนขยายแบบว่า เราสามารถกำหนดได้นะ ว่าจะให้เป็นแบบไหนนะครับ แล้วก็ เรือนไฟนะครับของตัวรถนะครับ ซึ่งตรงนี้ครับสีเราสามารถเลือกสีได้ เป็นลูกเล่นอย่างหนึ่งผมว่าเขาเป็นลูกเล่นนี้สีแดง เห็นไหมเห็นไหมอันน่ะเป็นสีแดงนะ สีฟ้าอ่ะเดี๋ยวผมดูนะสีน้ำเงิน เป็นสีฟ้านะอยากได้สีเขียวใช่ไหมอันน่ะ นะครับ มันเป็นโหมดหนึ่งนะครับที่ ลูกเล่นเขาค่อนข้างโอเค สีขาวแบบเป็นแสงไฟธรรมดาก็ได้ ปรับเปลี่ยนได้หมดเลยทุกจุดในรถนะครับ ซึ่งผมมองว่ามันเป็นลูกเล่นอะไรบางอย่าง แล้วก็ที่จะบอกว่า แล้วถ้าแบบขับรถอยู่ละแซม เราจะมาเพ่งอย่างนี้หรอ ไม่ เขาจะมีแผ่น multitasking แบบนี้นะ คือแผ่น trackpad แบบนี้ครับ สามารถกดนี่ครับ เดี๋ยวดูนะ สมมติกดปรับรายละเอียดได้หมดเลยนะครับ นี่ครับ เราสามารถปรับจากปุ่มนี้ได้หมดเลยนะครับ ค่อนข้างโอเคนะ ซึ่งเวลาในการขับขี่หรือว่ามีผู้โดยสารด้านข้างนะ แล้วก็เพิ่มเติม volume สามารถเพิ่ม volume จากตรงนี้ได้ แล้วก็เพิ่มเติมจาก volume ที่พวงมาลัยได้เป็นแบบ ใช้นิ้วสัมผัสนะ ผมว่าโอเค มันเป็นปุ่มนี่แหละครับ แต่ว่าด้วย ฟังก์ชันของเขาผมว่า มันสุดจริงๆ ที่สุดจริงๆของเทคโนโลยีนะครับ แล้วก็บอกว่ามีแค่นี้เหรอ setting มีหน้าจอขนาดนี้ <laughs> เราปรับขึ้นนะครับ มันจะมีธีมให้เราเลือกด้วยนะ เป็นแบบไหนล่ะแซม นี่ สมมุติว่าธีมที่จะเป็นแบบนี้กัน นะครับ โหมด System นะครับ จะเปลี่ยนหน้าจอเราด้วยแบบนี้ แล้วก็เดี๋ยวผมพาอีกช่องหนึ่ง เดี๋ยวผมขออนุญาตเปลี่ยนนะครับคาไว้ช่องนี้ก่อน หน้านี้ก่อน เดี๋ยวผมทำให้ดู สามารถเปลี่ยนธีมหน้าจอของเราได้ด้วย นั่น ธรรมดาซะที่ไหนนะครับ เปลี่ยนธีมนะครับ เปลี่ยนอารมณ์ของเรานะครับ ตัวรถนะครับ โหมดสปอร์ต โหมดอะไรสามารถเปลี่ยนได้หมดเลยนะครับ เป็นกล้องผมว่าโอเคนะครับ เป็นการนำทางจุดหมายอะไรของเขาเนี่ย คือเขาจะบอกแจ้งหน้าเตือน หน้าจอเตือนแบบนี้เลย วิดีโอนะครับ เราสามารถที่จะดูได้นะครับ ด้านท้าย นะครับ ด้านข้างมุม 45 องศา เขาสามารถปรับเปลี่ยนได้หมดเลย อันนี้ถ้าลูกค้ามาดูละ ผมค่อยขออนุญาตพาเล่นอีกทีหนึ่งนะครับ ระบบ Navigator นำทางนะครับ สามารถที่จะพิมพ์เป็นภาษาไทยนะครับอันนี้ตำแหน่งปัจจุบันของผมเนี่ยจะอยู่ตรงแถวบางพีนะ แล้วก็จุดมุ่งหมายเราสามารถที่จะ search ได้นะครับว่าเราจะไปตำแหน่งไหนนะครับ ผมว่าเขาโอเค ค่อนข้างโอเคเลยครับ กับเทคโนโลยีที่เขาเพิ่มเติมมาให้นะครับ เป็น แผ่นหน้าจอเนี่ยคือแบบแม่ แบบเดียวกันเลยนะครับ ด้านนี้ก็จะเป็น ปุ่มปรับแอร์ของแบบเดิมๆของศูนย์โรงงานนะครับ ผมว่าดีไซน์เขาสวยออกมาสวยมากเลย วันนี้ผมแบบแม่ อยากได้จริง <laughs> มี paddle shift ที่พวงมาลัย multifunction ด้วย ลูกเล่นนะครับ ดีไซน์ แล้วก็เบาะเนี่ยสามารถที่จะปรับแต่งด้วยตำแหน่งนี้ได้นะครับ ขยับเขยื้อนขยายนะครับ ปรับเบาะนี่ตรงนี้สามารถทำให้เขาขยับขึ้นออกมาได้อีกนะ ขออนุญาตนี่ นี่หดลงนะครับหรือว่าจะสไลด์ออกมานะครับอันนี้มองเห็นหรือเปล่าเอ่ย นะครับผมว่าเทคโนโลยีของเขาความใส่ใจนะครับความหรูหรา นะครับ ผมว่า Mercedes-Benz เขาเป็นอะไรที่มอบให้ ค่อนข้างโอเคเลยนะครับด้วยดีไซน์นะครับแล้วก็รูปลักษณ์ตัวนี้ต้องบอกก่อนว่าจะเป็น E-Class นะครับ 3 300 300E นะครับ คันนี้แล้วก็อ่ะเดี๋ยวผมพาไปดู body ด้านนอกดีกว่าตัวรถเป็นยังไงบ้างนะครับ อารัพบทเราก็เยอะแยะนะครับ <laughs> อันนี้รถปี 2022 นะครับ ภายนอกเนี่ยครับจะเป็นแบบสีเทานะครับสีแบบค่อนข้างฮิตกันเลยนะตอนนี้รถ E-Class นะครับ นะ สวยเลยนะครับหน้าปี 22 LED นะครับเป็นเส้นอย่างนี้เลยนะครับได้ไฟเป็นแบบโปรเจคเตอร์สวยเลยนะครับสวยเลย ดีไซน์ด้านหน้าแม่แจ่มจริงๆเจ๋าจริงๆ พูดไปพูดมาจนลืมเลยว่าจะต้องขออนุญาตเข้า intro <laughs> สวัสดีครับที่นี่ RDD รถดีเด็ดซื้อขายแลกเปลี่ยนรถยนต์มือสองผมแซมนะครับที่ปรึกษาการขายเบอร์โทร 0834402297 นะครับหรือว่าจะแอดไลน์ผมที่เบอร์นี้เพิ่มเติมด้วยก็ได้ RDD รถดีเด็ดเป็นส่วนหนึ่งของบริษัทในเครืออาคเนย์แคปิตอลนะครับ วันนี้ก็จะเป็นตัว E-Class ซึ่งด้านท้ายเดี๋ยวผมพาไปดู นะ สวยจริง E300e นะครับ กับตัวนี้สีเทาค่อนข้างสวยเลยนะครับค่อนข้างสวย เป็นแบบปลั๊กอินนะครับสามารถเสียบไฟชาร์จบ้านอย่างนี้ได้นะ เดี๋ยวผมเปิดดูด้านท้ายให้ดูดีกว่า นะครับเปิดด้านนี้ปั๊บนี่ พอเราเปิดแล้วเนี่ยครับซึ่ง จุดเด่นอีกอย่างหนึ่งความแบบ ถือของมาเยอะๆนะถือของมาผู้หญิงอาจจะแบบไม่ต้องเยอะก็ได้เป็นแค่แบบว่า เยอะนิดนึงแต่ว่ามันไม่ได้หนักอย่างเสื้อผ้าถุงเสื้อผ้าอย่างนี้ใช่ไหมครับ กดปุ่มนี้ นี่ นะ สุดยอดนะครับแล้วก็วิธีเปิดก็เปิดอย่างนี้เลยนะครับปุ้มอย่างนี้ ด้านท้ายเนี่ยครับเขาเพิ่มเติมเขามีตัว เครื่องชาร์จให้นะครับสามารถเสียบปลั๊กไฟบ้านได้เลยนะครับเป็นเบ้าชาร์จอย่างนี้นะครับ ค่อนข้างโอเคแล้วก็เป็นเสียบไฟบ้านแบบนี้ได้ด้วยนะนี่ เปิดเข้ามานะครับ ตอนนี้เขามีแบบ เรียบร้อยมาแล้วนะเรียบร้อยมาแล้วนะแล้วก็นี่เป็นกล่องกุญแจนะครับแม่ หรูหรานะครับเปิดขึ้นมาปุ๊บก็จะมีกุญแจ2ดอกนะแต่วันนี้เก็บไว้แล้วนะครับอันนี้กล่องกุญแจก็เก็บไว้ให้ลูกค้าด้วยนะครับลูกค้าท่านไหนสนใจสามารถติดต่อทักทายผมได้นะครับตรงนี้ก็จะเป็นเปิด ใส่ของนะครับสามารถใส่สัมภาระเพิ่มเติมแล้วก็จะ ปลด ประตูด้านท้ายได้นะครับเบาะคนนั่งอ่ะเราปิดก่อนแล้วกัน ปั๊บ นะสวยเหลือเกินนะครับขออนุญาตพามาดูผู้โดยสารตอนท้ายดีกว่าว่าเป็นยังไงบ้างวันนี้คือแบบนะฟ้าฝนนะฟ้าฝนนะ <laughs> มืดไปหน่อยนึงเดี๋ยวขออนุญาตคือแบบ เดี๋ยวเปิดไฟให้ดีกว่า เดี๋ยวผมเปิดไฟให้สักครู่หนึ่ง ลืมเปิดแฟลชจากโทรศัพท์ด้วย ก็จะเห็นแค่บริเวณด้านหน้านะครับด้านท้ายมีไฟเรียบร้อย นะเดี๋ยวผมพาดู ภายในนะครับก็คือจะเป็น ลายเส้นสีที่แบบเรากำหนดเองนะครับสามารถที่จะ มีช่องแก้วน้ำเพิ่มเติมนะครับ1ช่อง นะครับเพิ่มเติมแล้วก็เป็นที่เท้าแขนตรงนี้นะครับ สามารถปรับเพื่อจะใส่ของได้นะวันนี้มืดนิดนึงขออนุญาตครับ มีที่เก็บเอกสารนะครับเบาะหนังภายในสวยเลยนะครับลูกค้าสนใจทักทายเข้ามาชมเข้ามาดูตัวรถจริงก่อนได้นะครับราคาขออนุญาตยังไม่ได้เปิดนะครับเพราะว่ารถเพิ่งเข้าเมื่อสักครู่เองแล้วก็เดี๋ยวผมอาจจะต้องรีวิวเร็วสักนิดนึงนะเพราะว่า <laughs> ฝนเริ่มจะมาแล้วแหละ <laughs> โอ้โหลมแรงลมแรงครับลูกค้าสามารถซื้อสดได้นะครับไม่ เก็บแวตแล้วก็ถ้าจัดไฟแนนซ์เนี่ยจัดได้สูงสุดถึง84งวดด้วยกันรถปี 22 นะ บริการช่วยเหลือฉุกเฉินแล้วก็รับประกันเครื่องยนต์ให้ลูกค้าฟรี1ปีด้วยกันนะครับสิทธิพิเศษนี้อันนี้มอบให้เลยวันนี้ต้องขออนุญาตรีบนิดนึงฝนมาแล้ว <laughs> ฝนมาแล้วผมมาจอดข้างนอกด้วยอ่ะโอเค ก็ รบกวนติดตามนะครับช่วยติดตามกดกระดิ่งกด Subscribe นะครับเพื่อที่จะได้แบบว่าไม่พลาดคลิปใหม่ๆที่ผมลงนะครับอาจจะมี รถใหม่ๆสวยๆคันไหนที่ชอบที่โดนใจนะ อันนี้เผื่อได้เป็นแบบ เอ้ยรถคันนี้สวยคันนี้ราคาถูกหรือเลขไมล์น้อยอันนี้คันนี้เลขไมล์น้อยราคาถูกด้วยหรือเปล่า <laughs> เดี๋ยวเรื่องราคาผมอัปเดตให้อีกทีหนึ่งนะครับเรื่องราคาเดี๋ยวอัปเดตให้อีกทีหนึ่งก็ ขออนุญาตรอนิดนึงเพราะว่ารถเพิ่งเข้าจริงๆแล้วก็ราคายังไม่เปิดเลยนะครับวันนี้ยังไงฝากไว้ด้วยนะครับฝากกดติดตามกดกระดิ่งกด Subscribe นะครับเพื่อที่จะได้แบบไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะวันนี้ยังไงต้อง ลาไปก่อนติดตามกันใหม่ใน EP หน้านะครับวันนี้ลาไปก่อน ยังไงวันนี้สวัสดีครับ